สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ นี่บอกแล้ว <laughs> มันต้องหัดขับตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆเวลาลูกน้องไม่มาจะได้ฟืดฟ้านหน่อย อันนี้เถ้าแก่ขับเองครับลูกน้องน่าจะไม่มาครับ จะกระจึกกระจึกนิดนึง แต่ก็ไปได้ครับ ชรึบ หัดไปเรื่อยแล้วก็เก่งครับ เก่งทีนี้ก็ขับเองไปเลย <laughs> เพราะว่าไม่มีใครว่าหรอกเป็นรถของตัวเองครับ ขับยังไงก็ได้ สไตล์เถ้าแก่ขับเองครับ ว้า <laughs> ยังไม่ smooth ยังไม่เข้าไม้เข้ามือครับ ค่อยๆยกค่อยๆยก ค่อยๆยกลูกพี่ ค่อยๆยืดยืดไปยืดไปยืดไปอ้าวหงายหงาย หงายหงายหงายอืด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  อย่าไปโดนกระบะเขานะ ว่าบูมกับอาร์ม เปื้อนในจาระบีแล้วครับ ต้องล้างครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนเลย ไม่เต็มไม่ยกเหมือนกัน หรือ อ้าวปล่อยปล่อยอืดอืดดินเหนียวนิดหน่อยเอาเขย่าบุ้งกีเล็กน้อย ไอ้ คึกคัก จอมยุทธจอมยุทธ <laughs> จึ๊บ เปิดเปิดเปิดอันนี้ไม่เต็มไม่เป็นไร เพราะว่าส่งท้ายให้รถออกครับ เขาเรียกว่าเพิ่มเติม จึ๊บจึ๊บปึ๊บ สั่นนิดหน่อยลูกพี่ ไปเลย <laughs> ได้การละ ลูกน้องไปไหน อ๋อ ประชุมผู้ปกครอง <laughs> ขับเองเลยวะ
ขับล้อไปกันแล้ว
บอก
เฮ็ดหยังแล้วย่านฝน
<laughs> ฝนสิมาอีกวะ
ไปพุทธเราข้าวก็อีกย่านก็แล้ว
<laughs> นี่ก็แล้วแล้วนี่ ฮะ โอ้ยบ่มีงานแล้วเขาจอดแล้ว มีแต่เสียทุนคนเดียวแหละ งานหลาย <laughs> งานหลายเนาะ โอ้
ขาดใจหมดแล้วเนาะ
บ่ เอาจนขาดใจเลยบ่ พระมาเด้อ พระมาเด้อพระ เดี๋ยวสวิงไปโดนอีก <laughs> เดี๋ยวสวิงไปโดนพระ งานเขาเยอะครับเสียทุน อันนี้น่าจะเป็นบ่อโครงการด้วย เขาเอาคันออกก็เอาดินออกครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือ เถ้าแก่เขา ดันไปดันไป ทำไงได้ลูกน้องติดภารกิจประชุมผู้ปกครองครับ วันนี้ช่วงเปิดเทอมหรือเปล่า ก็เล่นเล่นไปครับเดี๋ยวก็ชำนาญการเอง นั่นแหละ ตูดลายเล็กนิดเล็กเล็กน้อยๆไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวไปทำสีใหม่ ตักเองก็ได้วะ <laughs> นี่แหละ โอเคครับไม่ค่อยเป็นก็เป็นอย่างนี้เลยถ้าลูกน้องไม่มาก็ต้องรอครับ ไม่มาทั้งวันก็ต้องรอทั้งวัน ประมาณนี้ครับถ้าเถ้าแก่ขับเอง มีประสบการณ์เองก็คือลูกน้องลาก็สบายๆชิวๆครับ เพราะว่าไม่มีหรอกที่ว่าเถ้าแก่เขาจ้างลูกน้อง 2-3 คนมาขับแมคโครครับเป็นไปไม่ได้คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าค่าแรงค่อนข้างจะแพงกันนะแต่ละคนครับ ถ้าเอามาสัก2 คนสำรองนี่ตาย ไม่มีครับ คนเดียว ถ้าเกิดไม่มาถ้าเกิดเป็นไข้ ปวดหัวตัวร้อนไม่มาเถ้าแก่ก็ต้อง สรรหาเจ้าอื่นหรือว่าไป ให้คนอื่นมาขับแทนถ้าขับตัวเองไม่เป็นนะ อันนี้ก็พอถูๆไถๆไปครับ แค่ตักเฉยๆถ้า มาดึง slope ดึงอะไรนี่ ก็คงจะต้องรอ <laughs> อ่ะลุยกับหมอตาลครับ เป็นลูกน้องที่อยู่กันนาน คนอื่นก็ทิ้งกันไปหมดแล้วมั้งเพราะว่างานไม่ค่อยมีครับงานขนดินเดี๋ยวนี้ก็ทำงานชั่วโมงมั่ง ช่วงหน้าฝนครับจะเป็นงานชั่วโมง งานเหมาอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ คนขับประชุมผู้ปกครอง <laughs> ทางโรงเรียนเขา นัดให้ผู้ปกครองไปประชุม เถ้าแก่ก็เลยจัดเองครับ ยืดไป อย่างน้อยๆก็ การรอก็ พอได้บาท10 บาทก็เอาไปครับ ได้หมดถ้าสดชื่น จวงมาเลยพี่เดี๋ยวถมเอา โอ้ ยืด เหมือนหัดขับนะ กลัวโดนกระบะ เหมือนกันครับ ต้องระวังครับ นี่แหละการมีแมคโครครับ อุปสรรคหลายๆอย่าง ให้คุณฝ่าฟัน ถึงบอกไงว่าเถ้าแก่ก็ต้องเป็นทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะอัดจระบี เติมน้ำมัน อัด ขับเองอะไรประมาณนี้ดูแลรถ รถก็จะอยู่กับเรานานๆครับ ถ้าเถ้าแก่ไม่ค่อยอยู่ให้ลูกน้องปล่อยให้ลูกน้อง ทำอย่างเดียวครับทุกอย่างมันจะ ทรุดโทรม เร็วครับรถ เชื่อไหม เพราะเรา เคยเห็นมาแล้วครับหลายๆเจ้าเขาเล่าให้ฟัง <laughs> เจอกับตัวเองก็มีอะไรประมาณนี้ครับ คนขับดีก็ดีจนแบบ สุดๆครับคนขับไม่ดีก็สุดๆเหมือนกัน แต่เขาไม่พูดเฉยๆครับเก็บไว้เขาเก็บไว้ในใจ เขาก็รู้ตัวดีแหละว่าเป็นยังไงครับคนขับแต่ละคน อันนี้ก็ เถ้าแก่ขับเองครับ จะดังนิดหน่อยกึกกักกึกกักนิดหน่อยนะ อ่ะ นี่แหละครับ ใครที่เล่นแมคโครก็ต้องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ต้องหาลูกน้องเก่งๆลูกน้องที่อึดและทนครับ